อันนี้เป็นตู้ไม้น้ำอายุสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ตอนแรกจะใช้ขอนไม้ที่เคยโพสต์ไว้ที่อุตส่าห์แช่น้ำมาตั้งเดือนหนึ่ง ให้มันจมน้ำเนี่ย พอเอามาลงตู้จริงๆแล้วไม่สวย มันใหญ่เกินไป เราก็เลยเอาออกแล้วใช้ตัวนี้แทน เป็นต้นไม้ข้อ เป็นต้นบอนไซ จำลองก็เป็นต้นไม้ใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ รอให้มอสที่อยู่บนกิ่งเนี่ยมันโต พอโตเยอะแล้วมันก็จะคุมทั้งต้นเลย กลายเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงา สัก2สัปดาห์ ส่วนทางขวาเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเป็นจำลองภูเขามาเป็นโขดหิน แล้วก็มีทุ่งหญ้าเป็นกรอสโซ่ฮะ ข้างบนก็จะเป็นเพอร์วีดเอามาทำเป็นเมฆ มันก็ดูเป็นทิวทัศน์สวยๆ พอแสงตกกระทบลงมาแล้วมันดูแล้ว ฟีลกู๊ดมาก ส่วนตรงนี้เป็น คาร์บอนไดออกไซด์นะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะ เป็นถังแบบนี้ แล้วก็ต่อสายมา แล้วก็พอมีแสง full spectrum ข้างบน มีน้ำ มีคาร์บอนไดออกไซด์ ต้นไม้ก็สังเคราะห์ด้วยแสงเงี้ย ก็ ทำอาหารของมันเองอ่ะ แล้วก็คายออกมาเป็นออกซิเจนให้ปลาอยู่ เราก็จะสามารถเลี้ยงสิ่งมีชีวิตได้โดยที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนในน้ำเลย ให้ต้นไม้มันคายออกซิเจนออกมา แล้วข้างล่างจะเป็นดินสำหรับปลูกไม้น้ำ ซึ่ง ใต้ดินเนี่ยเราก็จะลง หินพัมมิสไปด้วย ให้เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียดี ทำให้ดินตรงเนี้ยอีก 5 ปี 10 ปี ดินก็จะไม่เสีย เพราะว่ามันมีแบคทีเรียคอยกำจัดของเสียอยู่ใต้ดินอยู่แล้ว ก็จำลองระบบนิเวศให้มันอยู่ได้แบบเหมือนธรรมชาติจริงๆอ่ะ ส่วนพอเราสเกลเราเป็นแบบนี้ปุ๊บ ไอ้ต้นไม้เราลองที่เราจะเอามาใช้เนี่ย เราก็จะใช้พวก ต้นไม้พุ่มแบบนี้ พุ่มเล็กๆ อันนี้คือ ต้นบูเซปจากอินโด ข้อแบบแค่เนี้ย เท่าเหรียญ5บาทนี่กอละ300 ก็จริงๆควรจะมีอีกสัก7กอเป็น10กอ แต่ต้องเลี้ยงตรงนี้ให้รอดก่อน ข้อพิเศษของมันก็คือพอได้น้ำได้ปุ๋ยดีๆ ได้แสงดีๆเนี่ย เดี๋ยวใบเขียวๆของมันก็จะกลายเป็นสีม่วง ม่วงเอยเขียวเอยสลับกันแล้วจะสวยมาก ไอ้พวกนี้มันโตช้าและตายง่าย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลดีๆ อีกต้นหนึ่งก็คือเป็นโบบาติส โบบาติสนี่แพงกว่า บูเซฟอีก แต่ชอบตรงที่ใบมันเหมือนใบบก มี ใบเล็กๆ เป็นแฉกๆ ส่วนที่เห็นไกลๆนั่นก็จะเป็น เพอร์กลาส เป็นหญ้าคลุมดินชนิดหนึ่ง ก็ปลูกไว้ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวรอให้มันค่อยๆเลื้อยมาคลุมดินฮะ ข้างหน้าจะเป็นนี่เป็นกรอสโซ แล้วเดี๋ยว อุณหภูมิน้ำก็สำคัญก็ต้องเลี้ยงไว้ประมาณสัก 28 องศา ไม่งั้นต้นไม้มันก็จะโตช้า ถ้าไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ก็ต้องใช้พัดลมเป่า แต่ว่าพัดลมมันเทอะทะมันไม่สวยเราก็เลยใช้เปิดแอร์แล้วกัน ตอนนี้อยู่ 27 องศาอยู่ แล้วเดี๋ยวประมาณสักอีกสัก 7 วันน่ะ เราจะเปลี่ยนน้ำทุกวันเลยจนกว่า ปุ๋ยที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยมันระเหยมันเจือจางเรียกว่าเจือจาง ก็ค่อยเอาปลามาลง แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับ